ก็มีคำถามจากคุณมี่บีนะคะ บอกว่า เป็นกรดไหลย้อนในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ทรมานมากควรจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ในกรณีของกรดไหลย้อนนะคะ เป็นสิ่งที่พบได้บ่อยในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ คือโรคกระเพาะเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆนะคะ แม้ว่าก่อนท้องเราจะไม่เคยเป็น เราก็สามารถเป็นในช่วงตั้งครรภ์ได้ค่ะ สาเหตุเกิดจากการที่มดลูกของเราเมื่อมีการขยายตัวขึ้น เพราะว่าน้องโตขึ้นบริเวณที่อยู่ของลำไส้และกระเพาะค่ะ มันก็จะหดเล็กลงถูกไหมคะ เพราะว่าท้องเราดันขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของ น้ำย่อยนะคะ หรือกรดในกระเพาะอาหารเนี่ย มันสามารถที่จะถูกแรงดันในท้องเนี่ยดันกลับขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนนะคะ หรือเกิดกรดเกิน เกิดโรคกระเพาะในช่วงของการตั้งครรภ์ได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณแม่ท่านไหนเนี่ยเป็นคนที่มีอาการกรดไหลย้อน หรือมีปัญหาโรคกระเพาะตั้งแต่ในช่วงก่อนท้องแล้วอะค่ะพอตั้งครรภ์ปุ๊บอาการพวกนี้กลับมาแน่นอนนะคะ ทีนี้ค่ะเวลาที่เกิดอาการเหล่านี้เราจะทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลย แจ้งคุณหมอนะคะ แจ้งคุณหมอที่เราฝากครรภ์ได้เลยค่ะว่าเรามีอาการ คุณหมอจะได้จัดยาที่เหมาะสมให้นะคะ แล้วก็อันที่2ค่ะ ถ้าหากว่าในกรณีที่คุณแม่นะคะ เคยได้รับการรักษาก่อนท้องอยู่แล้วนะคะ ยาที่เรามีอยู่เดิมสามารถที่จะเอามารับประทานเบื้องต้นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาลดกรดนะคะ ที่เป็นเม็ดก็คือยาลดกรดที่เป็นเม็ดเนี่ยสามารถรับประทานได้นะคะ แล้วก็ยาน้ำนะคะ ยาน้ำไม่ว่าจะเป็นยาน้ำเคลือบกระเพาะนะคะ กลุ่มอะลามิลกาวิสคอนนะคะ พวกนี้สามารถทานได้นะคะ แอนตาซินทานได้นะคะ หรือถ้าหากในกรณีที่มีอาการอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นเรื่องของ เรียกว่าอาหารไม่ย่อยท้องอืดนะคะ Air X Eno ก็สามารถที่จะรับประทานได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปปรับในเรื่องของพฤติกรรมด้วย เนื่องจากว่ากระเพาะอาหารของเรานะคะ สามารถขยายตัวได้น้อยลง ปริมาณอาหารที่เราเคยรับประทานก่อนท้องจะต้องลดลง ถ้าหากเรากินเท่าเดิม ท้องเราขยายได้น้อยลง แน่นอนว่าตัวนี้จะเป็นปัญหาในเรื่องของการย่อย แล้วก็ทำให้เกิดภาวะกรดเกิน แล้วก็กรดไหลย้อนได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่จะต้องปรับก็คือ 1 ปริมาณอาหารนะคะ จะต้องทานน้อยลง 2 ค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้วในแต่ละมื้อนะคะ เราจะต้องมีการเคลื่อนไหวตัว เพื่อให้อาหารไม่กองอยู่ที่ด้านบนค่ะ จะได้มีการเคลื่อนไหวของกระเพาะและลำไส้ทำให้การย่อยของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 3 ค่ะ ประเภทของอาหารที่รับประทานจำเป็นจะต้องรับประทานอาหารกลุ่มที่ย่อยง่ายขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าถามว่าแล้วอะไรที่ไม่ควรรับประทาน คืออาหารกลุ่มที่ย่อยยากคืออะไร อาหารกลุ่มที่ย่อยยากมีหลายอย่างค่ะ ขึ้นกับว่าตัวเราเนี่ยกินอะไรแล้วมีอาการดีกว่า อาหารอะไรก็ตามที่เรากินเข้าไปค่ะแล้วมีอาการท้องอืดหรือปวดท้องก็คืออาหารกลุ่มที่เราไม่ควรรับประทานนะคะซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมีปัญหากับการดื่มนมบางคนมีปัญหากับการกินผักบางคนมีปัญหากับการรับประทานเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นสังเกตค่ะว่าเรากินอะไรแล้วมีปัญหาในเรื่องของการย่อยเราก็หลีกเลี่ยงอาหารประเภทนั้นหรือถ้าหากเราอยากจะรับประทานอาหารประเภทนั้นจริงๆก็ให้รับประทานในปริมาณที่น้อยนะคะหรือทำให้มันค่อนข้างบดละเอียดก่อนอย่างเช่นเนื้อสัตว์อาจจะต้องสับก่อนแล้วก็กินในปริมาณที่น้อยลงนะคะแต่ที่ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงเลยดีที่สุดเพราะว่ากระเพาะเราในเมื่อมันย่อยไม่ได้แล้วกินเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็กลายเป็นผลเสียนะคะต่อสุขภาพของเราด้วยซ้ำนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะคะไม่ใช่กินแล้วนอนนะคะโดยเฉพาะมื้อเย็นค่ะมื้อเย็นเนี่ยจะเป็นมื้อที่คนส่วนใหญ่รับประทานอาหารค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเราก็มีช่วงเวลาในการแบบมีกิจกรรมนะค่อนข้างน้อยกินเสร็จแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนั่งเล่นมือถือนอนละนะคะกรดก็ไหลย้อนแล้วก็ปวดท้องขึ้นมาในช่วงกลางคืนอันนี้เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยก็ต้องไปปรับค่ะทานอาหารให้น้อยลงย่อยง่ายขึ้นนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงของที่ทำให้เรามีอาการแล้วก็สามารถที่จะรับประทานยานะคะตามที่หมอแจ้งไปในตอนต้นได้เลยนะคะยังไงนะคะเป็นกำลังใจค่ะให้มีอาการเรียกว่าให้อาการเหล่านี้หายเร็วๆนะคะแล้วก็อย่าลืมขอยาจากคุณหมอด้วยก็แล้วกันนะคะ